คุณป้าแนนนี่มาแล้วจ้า ช่องแนนนี่พีชาแนลนะจ๊ะ มากันไล่เด้อ วันนี้พามาดูบอนสีที่ชื่อว่าสาวน้อยประแป้งนะคะ อุ้ยสะออน งามหลายงามหลายนี่ค่ะ คุณป้าผ่าหัวนะคะ นี่ค่ะ คุณป้าใช้สูตรการผ่าหัวเป็นการขยายพันธุ์นะคะ ที่เคยสัญญากับเพื่อนๆไว้ว่าจะมาแชร์มาแล้วเด้อวันนี้เด้อนี่ค่ะ นี่ก็เริ่มที่จะแยกปลูกได้แล้วนะคะ แต่ว่าข่อยก็บ่มีเวลาเนี่ยค่ะ สวยงามสวยงามค่ะ อันนี้ก็ทำทีหลังนะคะ ผ่าหัวทีหลังเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ หรือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะคือปลูกหลายสายพันธุ์ก็ลืมลืมหลงหลงตามภาษาคนเฒ่าเด้อนี่ค่ะ ตะมุตะมิน่ารักน่ารักกำลังแทงอีกนะคะ กำลังแทงขึ้นเยอะเลย อันนี้น่าจะชื่อร่อนทองนะคะ ก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ ที่คุณป้าปลูกไว้ ถ้าเขายังไม่กัดสีบางทีก็ยังดูไม่ออกนะคะ ถ้ายังเล็กอยู่ โอ้ยอีหยังมาเปลี่ยนแท้ นี่แหละค่ะ สูตรบ้านๆนะคะ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาดูการผ่าหัวนะคะ ของบอนสีที่คุณป้าจะทำให้ดู คุณป้าก็อบนะคะ อบด้วยวิธี แบบนี้นะคะ ใส่ถุงพลาสติกนั่นเอง นี่ค่ะ คุณป้า อบแล้วเขาก็เกิดมาตุมุติมิอย่างนี้แหละค่ะ ต้นนี้ใหญ่กว่าเพราะว่าตอนที่ผ่าหัวเขาเขี้ยวเขาจะใหญ่นะคะ เขี้ยวก็จะสูงก็เลยทำให้เขาโตกว่าเพื่อน อันนี้ก็แค่มีแค่เขี้ยวเล็กๆ เขาก็เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้คุณป้าจะผ่าหัวบอนสีกวนอิมนะจ๊ะนี่ บอนสีที่คุณป้าจะผ่าหัวนี้มีอายุ4 เดือนขึ้นไปนะคะ เขามีลูกแล้วนะคะ มีลูกแล้วก็จะแยกลูกเขาออกไปปลูก นี่ค่ะ อนุบาลน้องน้อยไว้ก่อนนะจ๊ะ จากนั้นเราก็มาดูสูตรดินค่ะ คุณป้าใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วก็มีแกลบเผานะคะ แกลบดำแล้วก็มีทรายนะคะ สัดส่วนคือแกลบดำและขุยมะพร้าวนี่เท่าๆกัน ส่วนทรายก็ครึ่งส่วนนะคะ ใช้กะละมังที่ซื้อมานะคะ 20 บาท เอามาเจาะลูกเอาเองเด้อนี่เด้อ ใช้หัวแรงเจาะนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการผ่า ก็จะดูนี่ค่ะ อันนี้เดือย อันนี้ไม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบาบ่ถือกเดือยพะนะ เขี้ยว โอ้ย เขี้ยวค่ะ เขี้ยวสูงนี่เขาก็จะโตเร็วกว่าเพื่อนนะคะ คุณป้ามีเทคนิคที่จะบอกเพื่อนๆคือเวลาเราผ่าหัวนะคะ เราจะดูเขี้ยวเป็นหลัก ตรงไหนมีเขี้ยวก็ให้ผ่าเอาเขี้ยวมาปลูกนะคะ ตรงที่มีเขี้ยว เขาก็จะเกิดเป็นต้นขึ้นมา ถ้าตรงไหนไม่มีเขี้ยวเขาก็โอกาสเกิดมามันน้อยมากเลยนะคะ หรือไม่มีเลยตามที่คุณป้าเคยปลูกนะคะ เคยผ่าหัวคุณป้าก็ จะหั่นชิ้นที่ตรงที่มีเขี้ยวนะคะ เพื่อที่จะให้เขางอกขึ้นเท่านั้น คุณป้าจะไม่ล้างอีกรอบนะคะ เพราะคุณป้าก็ล้างดินออกแล้วในช่วงก่อนที่จะมาผ่าหัวนะคะ คุณป้าก็จะปลูกลงไปเลยนะคะ
ต้นสูงไหม
ปลูกลงไปนะคะ ลงไปแล้วก็เอาดินกลบนิดนึงนะคะ เรียบร้อยจ้า จากนั้นประมาณ1 เดือนขึ้นไปเขาก็จะงอกขึ้นมานะจ๊ะ วันนี้คุณป้าก็มาบอกเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับการผ่าหัวบอนสีที่คุณป้าทำสไตล์แบบนี้ละเด้อ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย